ตอนนี้ก็กำลังทำเวลาครับพี่น้อง <laughs> งาหลายแห่งครับเอาหยากแห่ง งาหลาย งาแบบหลายเลย ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมปิดไฟหน่อย
พี่น้องครับ
มื้อนี้เขามีภารกิจครับมื้อนี้ ไม่เห็นภารกิจอีกแล้วครับ เพราะว่าเมื่อครับบ้านหลังใหญ่ๆครับ ไม่เห็นภารกิจนะครับมื้อนี้ นี่ครับภารกิจ
ย้ายรังต่อ
ครับนี่ครับ อยู่ต่ำๆเลยครับ <laughs> นี่ครับเพื่อน อยู่หน้าบ้านเพื่อนครับ มีภารกิจ
ภารกิจย้ายรังต่อ
ภารกิจย้ายรังต่อครับวันนี้ เนาะ เสียนแจ็คกำลังเตรียมสำลีครับ เอาเลยบ่
เอาเลยแล้ว
อ่ะ เอาเลย คิดว่าน่าจะบ่มีตัวออกละ เปิดไฟได้
มือกูที่ มันแข็งกงใหม่ไปจนหมาเนาะ
ฮะ มันสิบ่อันนี้เขายางบ่มือมึง เป็นจั่งใดบ่ ได้บ่
สำลีหน่อยสำลีหน่อยเดี๋ยวนี้
ติดแม่นบ่
สำลีอีกก่อน
สำลีน้อยโพด
เอาเด้อ
เอายัง เอาเลย เนี่ย นี่ว่าส่วนปั๊บออกปุ๊บเลยมันบ่โล่งนะ
อืม
ใช่ล่ะเขาหรือบ่หรือยาง ฮะ เขาหรือมันเขาหรือมันยาง บ่ได้บ่ได้ โอ้ยมันหัวมันออกมา หัวมันออก หัวมันออกเฮ็ดจังได๋ตัวนั้น
แกงมัน
ฮะ
แนมไว้
มันคือสิบ่ขยับออก เอาเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็กำลังทำเวลาครับพี่น้อง <laughs> งาหลายแห้งครับเอาหยากแห้ง งาหลาย งาแบบหลายเลย เอาครับเราลุ้นอีกกันนึงครับ
ถือสำลีนี่ไว้เนี่ย
ฮะ
ถือสำลีไว้เนี่ย
ออกมาแล้วครับพี่น้อง ภารกิจของเราวันนี้ก็จบเสร็จสิ้นไปครับ อยู่งาเอาหยากในจักหน่อย <laughs> แม่ออกมาแล้ว ก็ถือว่าภารกิจวันนี้สำเร็จไปโดยดีครับ ไป
เอาไปหอย
ดูดีๆแล้วนะ <laughs> ว่ามันมีแค่รังเดียว
<laughs> น่าจะหมดนะครับ ก็โล่งเลยครับ นี่ครับ ก็ขอบคุณเจ้าของบ้านครับ ขอบคุณทีมงานครับ เจียนการมานำคือเก่าครับ คือเก่าคือเก่า
เดี๋ยวไปเอาถุงอยู่ที่บ้าน มันมีหลายตัวไหมเนี่ย
หลายครับอู้เป็นพันพัน
ครับ
อ๋อเหรอ
ตัว
ก็โอเคครับ
ครับผม
ไปเราไปหายังมัดปากไว้ดี โอเคครับ ภารกิจวันนี้ก็ขอ
เออไปเอาบอกยายเอาลังเตียนออก
จบไว้เพียงเท่านี้ครับ
พ่นแน่ๆนั่นบอก
ครับ สวัสดีครับ